สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำน้ำพริกมะกอกกันนะคะ มิ้นก็เอาพริกแห้งไปคั่วนะคะ ใส่เกลือใส่ชูรสนะคะ ตำให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ กระเทียมเนี่ยไม่ต้องเผานะคะ ไม่ต้องเผาหรือว่าไม่ต้องคั่วอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใส่ลงไปดิบๆเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยกะปิเผานะคะ แล้วก็ตามด้วยมะกอกค่ะ มะกอกก็เอาไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็เอามาตำให้เข้ากันค่ะ แค่นี้เลยค่ะ มิ้นตำไว้เยอะๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมิ้นจะแบ่งใส่ถ้วยไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เราจะกินไปแค่ครึ่งเดียวนะคะ คือวันหลังพอเราจะกินอีกเราก็มาละลายน้ำแล้วก็ใส่น้ำปลาแค่นี้ก็กินได้แล้วค่ะ อย่างอันนี้มิ้นก็ผสมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ น้ำนี่เป็นน้ำอุ่นนะคะ ผสมลงไปนิดหน่อย แล้วก็ผสมเกลือลงไป แล้วก็ชิมรสชาตินิด ชิมรสชาติค่ะ ถ้าเกิดว่ามันขาดอะไรเราก็เติมลงไปได้เลยในระหว่างที่เราตำนะคะ แล้วมิ้นก็ใส่มะกอกที่เม็ดมะกอกลงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มิ้นก็จะใส่น้ำปลาเหยาะลงไปนิดหน่อยค่ะ เพราะว่ามันเค็มอยู่แล้ว เราใส่กะปิเกลือลงไปแล้วอะค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จัดใส่ถ้วยกินได้เลยค่ะ แค่นี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หายไปนานเลยนะคะ <laughs> ประมาณห้าวันได้ก็คือหลังจากที่มิ้นหายป่วยจากโควิดอะค่ะ ก็คือมิ้นมิ้นอะกินข้าวไม่ค่อยได้ค่ะ ก็คือแต่ว่ากินแบบพวกก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างงี้ได้นะ ส้มตุงส้มตำเนี่ยได้ เหมือนกับว่าอยากกินของแบบเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นพวกยำๆอะไรเงี้ยได้ แต่กินข้าวเนี่ยมิ้นกินไม่ได้แบบมาแบบตั้งแต่หายป่วยอะค่ะ แต่ว่าวันนี้เริ่มกินได้แล้วนะคะ ก็พอเริ่มกินได้เนี่ยมิ้นก็รีบมาเลยค่ะ ก็วันนี้ก็จะมีปลาแห้งทอดนะคะ มีน้ำพริกมะกอกค่ะ แล้วก็มีหอมชูค่ะ อันนี้ก็คืออ่าเป็นการกินครั้งแรกของมิ้นนะคะ มิ้นเคยกินกับส้มตำไปครั้งหนึ่งก็คือพร้อมๆกันนี่แหละ ก็คือกินไปเมื่อวานค่ะ แล้วก็มีลูกเนียงค่ะ ลูกเนียง แล้วก็มีนี่อ่อมเห็ดค่ะ อ่อมเห็ดละโง่ค่ะ เป็นน้ำซุปเอาไว้ซดนะคะ ข้าวก็ร้อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปกินกันเลยนะคะเอาน้ำพริกมะกอกขยำ นี่ค่ะ ขยำกับข้าวแบบนี้เลย เนี่ยกินกับปลาแห้ง อือหืออร่อยมาก อันนี้เป็นหอมชูนะคะ เป็นราก อันนี้เป็นรากค่ะ อืม รสชาติไม่ฉุนนะคะ รสชาติไม่ฉุนจะ กรอบๆค่ะ รากจะกรอบๆ รสชาติแบบไม่แรง มันจะเป็นตระกูลหอม แต่ว่ากลิ่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อืม กินกับน้ำพริกมะกอกอร่อยมาก อันนี้ลูกเนียงนะคะ ลูกเนียงมิ้นเอาไปแช่น้ำ พอเอาไปแช่น้ำเนี่ยกรอบมาก อืม อันนี้เป็นซุปเห็ดละโงกค่ะ นี่แหละ เป็นดอกตุ่มๆเลย อร่อยมากค่ะ ต้นหอมชูเนี่ยมิ้นค่อนข้างชอบลำต้นมัน ลำต้นอร่อย กรอบ น้ำพริกมะกอกนี่ นี่ อร่อยมาก รสชาติไม่ขมนะคะ บางคนเดี๋ยว เดี๋ยวมาถามมิ้นอีกว่าขมหรือเปล่าไม่ขมนะคะ เป็นรสชาติจืดๆ มีกลิ่นนิดๆ แต่ว่ากลิ่นไม่แรงเท่าต้นหอม ส่วนใหญ่จะเห็นจะเจอในดอยนะคะ เห็นเขาบอกเอาไปผัดหมูอร่อย เห็ดละโงกมิ้นใส่เห็ดขมผสมลงไปด้วย เห็ดนี่แกงยังไงก็อร่อยนะ ไม่ว่าจะแกงแบบไหนก็อร่อย ผักชีลาวก็ เหี่ยวๆ เอาไปดองก็อร่อยเห็นแม่บ้านมิ้นบอกแม่บ้านมิ้นบอกคนพม่าชอบกินค่ะ ลูกเนียงมิ้นสั่งจากแป๋วอมรรัตน์ฤทธิไกรค่ะ เฟซบุ๊ก อืม เนี่ยเห็ดละโงก อืม มิ้นชอบกินมากกว่าเห็ดโคนนี่ค่ะเห็ดละโงก อร่อยมาก กรุบ กินน้ำพริกปลาร้าบ่อยๆกลัวทุกคนเบื่อไง เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนบ้าง แต่ของโปรดที่สุดก็คือน้ำพริกปลาร้านั่นแหละ ชอบที่สุด ชอบมาก ชอบต้นมันมาก ล้างไม่สะอาด อืม อันนี้ไม่เหมือนผักชีลาวเลยอะ กลิ่นไม่เหมือนผักชีลาวเลยค่ะ เหมือน อร่อยกว่า มันหอมกว่า หลังจากกินข้าวไม่ได้หลายวัน อร่อยมาก อร่อยจริงๆ เนี่ย ถ้ากินข้าวไม่อร่อยมินไม่อยากมาทำคลิปนะ มินมีความรู้สึกว่า ถ้าบอกว่าอร่อยเหมือนโกหกอะ จริงๆ มินยอมไม่ลงคลิปดีกว่า จะมากินส้มตำให้ดูก็ไม่ใช่สายเราอีก คือกินนะ แต่ว่า อยากให้เป็นผักน้ำพริกมากกว่าคลิปนี้นะ ถึงแม้คนอื่นจะเบื่อแต่มิ้นไม่เบื่อนะ <laughs> ไม่เบื่อตัวเองที่กินน้ำพริกกับผัก นี่มิ้นได้เห็ดเผาะมา ยังไม่รู้จะแกงอะไร เห็ดเผาะฝ้ายค่ะ มิ้นก็ไม่รู้เห็ดเผาะฝ้ายเป็นไง ก็คือเห็ดเผาะ เห็ดเผาะที่มันอ่อนๆนะคะ นั่นแหละได้มา โลละสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทอะ เผ็ดได้ใจจริงๆ อันนี้แบบไม่แกะเปลือกนะคะ คนใต้บางคนกินเขาก็กินทั้งเปลือกนี่แหละค่ะ ถ้ากินทั้งเปลือกจะออกฝาดๆพวกเนี้ย ใครไม่ชอบฝาดนะคะ ให้แกะเปลือกข้างนอกออกนะคะ มีไม่ชอบ มีไม่ชอบกินเปลือกนะ อันนี้ไม่แกะ อืม อันนี้แบบแกะค่ะ อื้อหือ ถ้าลูกเนียงที่กำลังกินอ่ะ มันจะไม่แข็ง จิ้มกับน้ำพริกมะกอก เผ็ดมากเลยนะ พริกก็คั่วเอง อืม อร่อยอะ จิ้มกับอันเนี้ย จิ้มกับน้ำพริก อืม มิ้นใส่ลูกโดดพริกกะเหรี่ยงลงไปอะค่ะเผ็ดมาก มีคนถามว่าทำไมไม่กินน้ำระหว่างกินข้าวใช่ไหมคะ ถ้ากินน้ำระหว่างกินข้าวมันกินข้าวไม่หมดแน่ๆเลย <laughs> มันแน่นท้องก่อน ถามว่าอยากกินน้ำไหมอยากมากเลย มันเผ็ดไง ถ้าดึงมินี่ยังกับดึงชักเขยอเลยอะ เผ็ดมาก มิ้นใส่ข่าอ่อนลงไปด้วย หอมอร่อยมาก เผ็ดมาก เผ็ดจนหูดับ ถาดอันเนี้ย มันตื้นกว่ากะละมังนะ มันตื้นกว่า กินไม่ค่อยถนัดเลยรอบหน้าใส่ต้องใช้กะละมังแล้วแหละ <laughs> ใช่ อุตส่าห์ไปหาที่มันแบบตื้นๆลงมาหน่อย จะได้ดูแบบไม่ดูเวอร์วังเกินอะไรเงี้ย สรุปใช้แบบนั้นอะเวอร์วังอะแบบนั้นอะได้สะใจมากเลย จริงๆ สรุปมินต้องใช้น้ำซุปแก้เผ็ด <laughs> น้ำซุปก็ดันมีพริกโดดอีก อร่อยมาก คือแบบ หลังจากหายป่วยมามากินอะไรเผ็ดๆแบบนี้คือมันมันดี คือแบบ มีความรู้สึกว่า ที่ผ่านมากินอะไรมาก็จืดๆทั้งนั้นเลย โอเค วันนี้มินก็กินข้าวหมดไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ เกลี้ยงจานเลยค่ะ มินก็ขอบคุณขอขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาดูคลิปของมินนะคะ แล้วก็มินก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มินด้วยนะคะ มินขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ